รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health Me พร้อมด้วยสาระดีๆสำหรับคนรักสุขภาพ ส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมแบบนี้ทุกวันพุธเวลาบ่าย 2:30 นั่นเองนะคะ แม่อีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะถึงเทศกาลวันปีใหม่อีกแล้วนะคะ แป้งขอถามก่อนเลยว่าใน1ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณดูแลตัวเองดีแค่ไหน เอาเป็นว่ายังไม่ต้องตอบแป้งตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเริ่มแล้วนะคะอยากจะดูแลตัวเองแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง วันนี้ล่ะค่ะ แป้งพาคุณผู้ชมนะคะ มาอยู่กันที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดบัลลวีนั่นเองค่ะ ที่ศูนย์แห่งนี้เขาจะมีกิจกรรมอะไรดีๆ บ้างนั้นเนี่ยต้องอดใจรอในช่วงหน้านะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะกิจกรรมดีๆของเรารออยู่แล้วกับโครงการ To be Number One นั่นเอง และในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ถึงคิวของน้องๆจากจังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะ ที่จังหวัดแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีผลงานอะไรมาโชว์เราบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
จังหวัดชัยภูมิได้น้อมนำโครงการ To be Number One มาใช้ในจังหวัด โดยได้ดำเนินการหลากหลายกิจกรรม และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามแนวทางโครงการ ทำให้ปัจจุบันจังหวัดชัยภูมิมีสมาชิก To be Number One จำนวนทั้งสิ้น 294,115 คน โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ได้น้อมนำโครงการ To be Number One มาใช้ โดยได้จัดตั้งและดำเนินกิจกรรมชมรม To be Number One เมื่อปี 2553 ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งสิ้น 2,000 คน และเพื่อดำเนินโครงการ To be Number One เต็มรูปแบบ จึงได้พัฒนากิจกรรมของชมรมสู่รูปแบบมาตรฐานศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ค่ะ
ค่ะคุณครูวิมลประจงจิตค่ะ เป็นที่ปรึกษาของศูนย์เพื่อนใจชมรม To be Number One ของโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่นะตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ตอนนี้มีสมาชิกทั้งสิ้นนะคะเป็นนักเรียนทุกคนและก็ครูทุกคน 1,972 ท่านนะคะ ก็กิจกรรมของชมรมก็คือเป็นการ รวมกลุ่มของเยาวชน ทำในสิ่งที่เยาวชนสนใจเพื่อแก้ปัญหายาเสพติด ค่ะกิจกรรมที่ทำก็มีหลากหลายค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่นักเรียนเขาสนใจแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มาทำกิจกรรมในยามว่างร่วมกันค่ะ งานที่เยาวชนเราสนใจก็มีมากมายที่เป็นประโยชน์ในชุมชน เช่นการประดิษฐ์ดอกกระเจียวนะคะ ซึ่งเป็นดอกไม้ประจำของจังหวัดชัยภูมินำไปจำหน่ายเพิ่มรายได้ให้ครอบครัวนะคะแล้วก็นำเศษวัสดุต่างๆนะคะมาทำเป็นของใช้นะแล้วก็จำหน่ายได้ค่ะ การที่เยาวชนใช้เวลาว่างมาทำกิจกรรมตรงนี้ ก็ทำให้เขาเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ เขาก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อสังคม ช่วยในการรณรงค์ป้องกันปัญหายาเสพติดค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชมรมศิลปะการเพ้นแก้วนะคะ แนวคิดที่ได้นะคะ ได้มาจากการที่พวกเราไปเยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆนะคะ และนำมา ดัดแปลงหรือสร้างสรรค์ตามจินตนาการของพวกเรานะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ทำนะคะ ก็จะมีแก้ว มีสีอะคริลิกนะคะ แล้วก็จะมีพู่กันหรือกรวยที่ใช้ใส่สีนะคะ และแบบส่วนแบบนั้นจะเป็นแบบที่พวกเราได้มาจากได้คิดค้นขึ้นมาค่ะ และเป็นแบบที่ได้มาจากอินเทอร์เน็ตค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ เราจะนำแบบที่ได้มาติดภายในแก้วนะคะ ใช้พู่กันหรือกรวยวาดตามแบบ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถตกแต่งได้ตามจินตนาการของเราค่ะ ประโยชน์นะคะ ส่วนมากเราจะนำไปเป็นของที่ระลึกของฝากนะคะ ถ้ามีโอกาสเราก็จะนำไปขายตามนิทรรศการต่างๆ ค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการเพ้นแก้วก็คือ เราใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ โดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะ แล้วก็ได้สืบสานศิลปวัฒนธรรมของเราเอาไว้ค่ะ แล้วก็ การเพ้นแก้วเนี่ยเป็นการที่เราต้องใช้สมาธิค่อนข้างสูงค่ะ ฉะนั้นแล้ว เวลาเราเพ้นเนี่ยเราต้องอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากชมรม To Be Number One จากโรงเรียนเมืองพญาแลวิทยานะครับ นี่เป็นกลุ่มถักตะกร้าจากเชือกยางพารานะครับ ซึ่งตะกร้านี้มีความแข็งแรง ทนทาน และสามารถทำความสะอาดได้ง่ายครับ สีสันสวยงาม และเหมาะที่จะทำเป็นของขวัญหรือของฝากในเทศกาลต่างๆ ได้ดีครับสำหรับแนวคิดที่ได้นะครับ อยากจะอนุรักษ์ลวดลายต่างๆ ไว้นะครับ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ สาเหตุที่เลือกใช้ยางพารามาถักตะกร้านะครับ เพราะสามารถสลับสีได้สวยงาม และมีความแข็งแรง เหนียวทนทานทำความสะอาดได้ง่ายครับ ลวดลายต่างๆนะครับ ก็ผมได้ประยุกต์มาจากลายผ้ามัดหมี่นะครับ ซึ่งจังหวัดชัยภูมิของเราก็มีลายผ้ามัดหมี่ประจำจังหวัดคือลายหมี่ขอนาลีนะครับ ประโยชน์นะครับนำไปใช้ต่างๆ หรือว่าทำเป็นของขวัญของฝากในทุกโอกาสได้ดีครับ ครับสำหรับประโยชน์ที่ได้รับนะครับ ได้ฝึกสมาธินะครับ และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ สร้างรายได้ให้แก่ชุมชนของพวกเราครับ
ในวโรกาสนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานชมรม To Be Number One ในสถานศึกษา สถานประกอบการและชุมชน เสด็จเยี่ยมสมาชิกใครติดยายกมือขึ้น ทรงทอดพระเนตรการจัดกิจกรรมภายในชมรม และทรงพระราชทานพระอนุญาตให้อาสาสมัครและสมาชิกชมรม To Be Number One ที่โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยา และโรงเรียนเครือข่าย ถวายรายงานการดำเนินงานของศูนย์ ขอรับคำปรึกษา พร้อมทั้งพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาทำให้เกิดขวัญกำลังใจแก่อาสาสมัครและสมาชิกชมรม To Be Number One อย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
ผลงานของน้องๆจากจังหวัดชัยภูมิเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แพ้จังหวัดอื่นๆเลยนะคะ แต่ช่วงหน้าค่ะแป้งจะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักกับแพทย์ทางเลือกแล้วก็วิธีการดูแลตัวเองด้วยธรรมชาติบำบัดกับคุณหมอท่านหนึ่งนั่นเองนะคะ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามชมในช่วงหน้าตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินอ่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
ว่าไงจ๊ะแม่ครัวหัวป่า
ตอนนี้เป็นแม่ครัวหัวกะทิแล้วค่ะ
ของใหม่เหรอเนี่ย
เป็นหัวกะทิใหม่อะค่ะแม่
อาหารบางอย่างต้องการหัวกะทิจริงๆ อย่างแกงพะแนง ฉู่ฉี่ห่อหมกหรือหลน หรือขนมชั้นตะโก้ ขนมถ้วย เยอะขนาดเนี้ยจะทานหมดเหรอ
หมดสิคะแม่ นี่ค่ะแกงที่แม่ชอบ
ของพ่อล่ะ
นี่ไงคะ
แล้วของผมล่ะครับ
เข้มข้นเพราะใส่ใจ หัวกะทิชาวเกาะ อัมพลฟู้ด
นี่เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินอ่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
เมื่อมีอาการท้องเสียเนื่องจากสารพิษในอาหารหรือมีแก๊สในกระเพาะใช้คาร์บอนมีตัวยา Activated Charcoal คาร์บอนจากเกรเตอร์ฟาร์มาอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ไมพาราบรรเทาอาการปวดหัวปวดประจำเดือนลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอลไมพารา 12 เม็ด10 บาทจากเกรเตอร์ฟาร์มาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินอ่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
พ่อก็เป็นเศรษฐี วีโก้คืนความสุขฉลองยอดขาย 5 ล้านคันทั่วโลก
ซื้อไฮลักซ์วีโก้แชมป์ลุ้นทองคำรวมมูลค่ากว่า 50 ล้านบาท
พิเศษซื้อง่ายขับสบาย ดาวน์ต่ำสุด 15,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ทดลองขับรับฟรี คูปองเซเว่น
200 บาท
อ้าวเนมา
ให้เยอะมาก
วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ของรายการกันแล้วนะคะ อย่างที่แป้งเกริ่นไว้ค่ะว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาดูแลสุขภาพกันนั่นเองนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณหมอบรรจบนะคะ ชุนหะสวัสดิกุลนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
คุณหมอคะต้องขอถามคุณหมอก่อนเลยนะคะ ว่าคำว่าแพทย์ทางเลือกเนี่ยค่ะ มันคืออะไรคะคุณหมอ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ย เรามีการแพทย์ที่ใช้ยาใช้การผ่าตัดตามโรงพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งถือว่าใครก็เป็นเราเรียกเป็นการแพทย์กระแสหลักกันแล้วกัน แต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย ก็จะพบว่าการใช้ยาก็ตามการผ่าตัดก็ตามบางทีมันก็แก้ปัญหาไม่ได้หมด
ค่ะ
นะ หรือบางโรคเนี่ยตรวจเท่าไหร่ก็ไม่เจอสักทีนะแต่จริงๆคนไข้มีอาการอ่ะ เพราะฉะนั้นก็เริ่มมีคนคิดว่าถ้างั้นก็ควรจะหาการแพทย์แขนงอื่นๆนะมาช่วยในการรักษานะครับ
อืม
ซึ่งก็ส่วนมากแล้วอาจจะเป็นการแพทย์พื้นบ้าน
ค่ะ
ของชนชาติต่างๆนะยกตัวอย่างเช่นการแพทย์แผนไทยนะการแพทย์แผนจีนอายุรเวทของอินเดีย
ค่ะ
นะหรือว่าธรรมชาติบำบัด นะฮะตอนหลังมีเรื่องแม้กระทั่งเรื่องของโฮมีโอพาธีกลุ่มนี้ก็เป็นการแพทย์ที่เข้ามามีบทบาทในการ ร่วมรักษานะฮะแก้รักษาคนไข้ได้โดยไม่ต้องใช้ยาใช้การผ่าตัด ก็เลยถูกเรียกว่าการแพทย์ทางเลือก
อืมค่ะแล้วเมื่อกี้ได้ยินคุณหมอบอกว่ามีเป็นธรรมชาติบำบัดใช่ไหมคะ
ครับ อ่าฮะ
มันคืออะไรคะคุณหมอใช้อะไรบำบัดอะคะ
ครับ ธรรมชาติบำบัดในหลักการเขาบอกงี้นะตัวตนของเราเป็นผลพวงของสิ่งที่เรากิน
อืม
สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราปฏิบัตินะเพราะฉะนั้นกินอะไรก็เป็นอย่างนั้นว่างั้นเถอะกินหมูมากก็อ้วนเป็นหมูอย่างนี้ดีกว่า
อืมค่ะ
ใช่ไหม กินแล้วไม่ออกกำลังกายก็กระดูกผุ ใช่ไหม
ค่ะ
กินคิดเครียดมากก็ความดันขึ้นนี่ก็เป็นผลพวงของกินคิดและปฏิบัติเพราะฉะนั้นโรคในสมัยปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
โรคอ้วนก็ดีไขมันสูงก็ดีเบาหวานก็ดีมันเป็นเรื่องของพฤติกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนพฤติกรรมเสียมันก็รักษาโรคได้โดยไม่ต้องใช้ยานี่คือกระบวนการของธรรมชาติบำบัด
ค่ะอืมแล้วที่ศูนย์บรรณวีแห่งเนี้ยค่ะคุณหมอมีกิจกรรมอะไรให้ทำบ้างอะคะ
ครับ ครับ ศูนย์บารวีเนี่ยเราก็ ก่อตั้งมาถึงปีนี้ก็น่าจะ40 ปีแล้วนะฮะประกอบด้วย2ส่วน
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ด้านข้างหน้าเป็นส่วนของคลินิก
ค่ะ
เดินเข้ามาแล้วก็ตรวจ โดยแพทย์
อืม
แล้วแทนที่จะใช้การรักษาด้วยยาฉีดยาผ่าตัดนะเราก็มาสอนเขาเรื่องการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอาหาร
อื
ในหลายๆคนเราใช้การฝังเข็มมาช่วย
ม ค่ะ
บางกรณีเราใช้วิตามินระดับสูงหยอดเข้าเส้น นะเพิ่ม antioxidant ไปลดสารอนุมูลอิสระ บางกรณีเราต้องสอนให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมด้วย
อืม
ก็มาที่ส่วนนี้ซึ่งเป็นศูนย์ธรรมชาติบำบัดนะ
ค่ะ
setting เราก็จะเห็นว่ามีสนามหญ้ามีห้องฟิตเนสมีสระน้ำนะมีห้องนวด
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ทำอะไรบ้าง เขาอาจจะมาเข้าคอร์สเรียกว่าคอร์สล้างพิษ นะ
อืม
คอร์สล้างพิษอาจจะเป็น2 วัน 5 วันหรือ 10 วันก็แล้วแต่
ค่ะ
ในช่วงเวลาที่ล้างพิษเนี่ยเราจะควบคุมอาหารให้ตามแต่ชนิดของโรคของเขา
ค่ะ
พอมาเข้าคอร์สคือ ปิดตัวเองจากไอ้กิจวัตรที่มันเร่งรัดแล้วมาอยู่กับธรรมชาติ ก็สามารถนอนหลับได้สบาย
อืม
นะ เหล่านี้เป็นเรื่องนี้คือกระบวนการรักษาของธรรมชาติบำบัด
ค่ะ
ครับ
ถือว่าโรคที่คุณหมอพูดมาถึงเนี่ยครอบคลุมหลากหลายโรคมากเลยธรรมชาติบำบัดเนี่ยแทบจะรักษาได้ทุกโรคเลยไหมคะคุณหมอ
ก็จริงๆธรรมชาติบำบัดแล้วเรารวมสารสินของหลายวิธีการ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้ายกเว้นว่า ถูกรถยนต์ชนมาหัวแตก
<laughs>
คงไม่ใช่ธรรมชาติบำบัด
ค่ะ
เป็นไส้ติ่งอักเสบคงไม่ธรรมชาติบำบัดื
อ ม
นะแต่อย่างอื่นนอกนั้นแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในกลุ่มที่รักษาได้
อืม
แม้กระทั่งเด็กเป็นหวัดเด็กเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
ธรรมชาติบำบัดดีกว่าเพื่อนเลยอาจจะใช้ homeopathy มารักษา
อา อืม
นะ กลุ่มโรคที่หมอพูดถึงเนี่ยส่วนมากปัจจุบันเลยเรียกว่าโรค
ค่ะ
ไม่ติดต่อ
ค่ะ
คือ non communicable disease
อืม
คือโรคความเสื่อมของร่างกายหลอดเลือดเสื่อมก็ทำให้ความดันสูงไขมันเสื่อมก็ไขมันเลือดสูงตับเสื่อมเกิดไขมันพอกตับนะผิวพรรณเสื่อมทำให้หม่นหมอง
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอปรับชีวิตเปลี่ยนอาหาร โรคกลุ่มที่เกิดจากพฤติกรรมเหล่านี้มันก็หายได้
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งให้แก่คนที่อยากจะดูแลตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองนะคะคุณหมอวันนี้ขอบคุณคุณหมอที่มาแนะนำให้เรารู้จักกันนะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีทางเลือกในชีวิตมากขึ้นเกี่ยวกับการดูแลตัวเองด้วยวิธีการธรรมชาติบำบัดนั่นเองค่ะแต่ว่าช่วงหน้านะคะแป้งจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมารู้จักกับศูนย์บัญญวีแห่งนี้นะคะว่าเขามีกิจกรรมอะไรที่ทำกันบ้างรับรองนะคะว่าห้ามพลาดเด็ดขาดตอนนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินน่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
การปลูกข้าวออร์แกนิกสำคัญจะต้องปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยธรรมชาติไม่ใช่สารเคมี คัดพันธุ์ข้าวที่ดี ใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติที่สะอาด เพราะธรรมชาติจะอยู่กับเราตลอดไป จากข้าวออร์แกนิกมาเป็นส่วนประกอบในเครื่องดื่มน้ำนมข้าวกล้องงอก V-Fit มีคุณประโยชน์ V-Fit อีกก้าวหนึ่งที่เราภูมิใจ
อำพลฟูด
Health Me รายการส่งเสริมสุขภาพที่ทำให้คุณห่างไกลจากโรคภัยยังได้เคล็ดลับความงามกับนวัตกรรมที่ทันสมัยทั้งแฟชั่นการแต่งกายที่อินเทรนด์พบกับรายการดีๆพร้อมสาระทั้งหมดนี้ได้ทางททบ 5
ว่าไงจ๊ะแม่ครัวหัวป่า
ตอนนี้เป็นแม่ครัวหัวกะทิแล้วค่ะ
ของใหม่เหรอเนี่ย
เป็นหัวกะทิใหม่อะค่ะแม่
อาหารบางอย่างต้องการหัวกะทิจริงๆอย่างแกงพะแนงฉู่ฉี่ห่อหมกหรือหลนหรือขนมชั้นตะโก้ขนมถ้วย เยอะขนาดเนี้ยจะทานหมดเหรอ
หมดสิคะแม่ นี่ค่ะแกงที่แม่ชอบ
ของพ่อล่ะ
นี่ไงคะ
แล้วของผมล่ะครับ
เข้มข้นเพราะใส่ใจ หัวกะทิชาวเกาะ
อัมพลฟู้ด
เมื่อมีอาการท้องเสียเนื่องจากสารพิษในอาหารหรือมีแก๊สในกระเพาะใช้คาร์บอนมีตัวยา Activated Charcoal คาร์บอนจากเกรเตอร์ฟาร์มาอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ไมพาราบรรเทาอาการปวดหัวปวดประจำเดือนลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอลไมพารา 12 เม็ด 10 บาทจากเกรเตอร์ฟาร์มาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินน่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
หลังจากที่เราได้คุยกับคุณหมอเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้แหละค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาดูสิคะว่าที่นี่เนี่ยเขามีกิจกรรมอะไรให้เราทำกันบ้างนะคะ ภายในศูนย์ธรรมชาติบำบัดบัลลวีที่นี่ค่ะ ไปดูกันเลย
ค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะของธรรมชาติบำบัดก็คือวิธีการอาบแสงตะวันนะคะ ซึ่งแต่เดิมเป็นศาสตร์ของอินเดียนะคะที่มาจากอายุรเวท เป็นการรักษาตัวเองแบบ ใช้ธรรมชาติง่ายๆนะคะ วิธีการง่ายๆก็คือเราจะให้ผู้ที่ทำกิจกรรมเนี่ยนอนอาบแดดนะคะ เราจะนอนบนแคร่ก็ได้หรือนอนกับเสื่อกับพื้นก็ได้ วิธีการก็คือเราจะใช้ น้ำมันนะคะ น้ำมันทาผิววิธีการเราใช้ใส่ขวดสีเขียวตากแดดไว้ประมาณสัก7 วัน แล้วเราก็นำมาใช้ ทา ผิวรอบๆตัว นะคะ ยกเว้นใบหน้าซึ่งอาจจะล้างออก ยากนะคะ ตามแขนตามขาตามลำตัว แล้วก็เสื้อผ้าที่เราใช้อาบเนี่ยเราจะใส่น้อยชิ้นนะคะ เพื่อให้ผิวเนี่ยสัมผัสกับแสงแดดได้มากขึ้นนะคะ แล้วเราก็นอนหงายก่อนนะคะ พร้อมกับเอาผ้าขนหนูผืนเล็กปิดตานิดนึงเพื่อป้องกันแสงที่จะเข้า ตาเรา แล้วก็ใช้ใบตองเนี่ยคลุมให้ มิดเลยให้สนิทเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาถ้าแดดเช้าๆไม่ร้อนมากอาจจะใช้เวลาสัก 15-20 นาที ต่อหนึ่งด้านคือด้านหน้านะคะ แล้วก็ ถ้าแดดร้อนสายมานิดนึงอาจจะช่วง 10 โมงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราใช้เวลาสัก 10 นาที แล้วก็นอนคว่ำก็เราก็จะใช้วิธีการให้แสง ส่องผ่านใบตองซึ่งมีสีเขียวเนี่ยแล้วก็กรองแสงเข้ามาทำให้เซลล์ของเราเนี่ย มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงเม็ดเลือดขาวแข็งแรงนะคะ การเตรียมตัวกับผู้ที่จะทำตรงนี้ จริงๆไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าต้องมีแสงแดด แสงแดดอ่อนๆนะคะเพื่อที่ว่าต้องให้มีแสงที่จะช่วยกรองแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็เตรียมใบตองนะคะ แล้วก็มีน้ำมันใส่ขวดไว้ แล้วก็เสื้อผ้าแค่นั้นเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะของศูนย์ธรรมชาติบำบัดบารวีก็คือการใช้วารีบำบัดนะคะ ตัวอย่างที่เราจะให้ดูตรงนี้จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายในน้ำนะคะด้วยวิธีการเต้นแอโรบิกในน้ำนะคะซึ่ง ผู้ที่จะใช้กิจกรรมตรงนี้เนี่ยนะคะสามารถใช้ได้ทุกกลุ่มทุกวัยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการออกกำลังกายที่ปลอดภัยนะคะลดแรงกระแทกนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการปวดข้อปวดเข่านะคะหรือบางท่านที่อ้วนนะคะเพราะว่ามันจะน้ำช่วยรับน้ำหนักเรานะคะตัวเราก็จะเบาสามารถเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นทีนี้ประโยชน์ของการออกกำลังกายในน้ำอีกอย่างหนึ่งก็คือพอเราเพิ่มเข้ามาเป็นแอโรบิกในน้ำนะคะก็จะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนเลือดนะคะ ระบบการหายใจแข็งแรงขึ้นนะคะภูมิต้านทานของเราก็จะดีขึ้นแล้วก็ความทนทานนะคะอีกอย่างหนึ่งถ้าเรียกง่ายๆภาษาชาวบ้านก็คือความอึดนะคะเวลาที่เราจะไปเคลื่อนไหวอะไรเนี่ยมันก็จะมีความ ทำได้นานความแข็งแรงเราก็จะดีขึ้นค่ะ อีกนิดนึงก็คือเวลาเราเคลื่อนไหวในน้ำนะคะส่วนที่จะได้คือกล้ามเนื้อในการเคลื่อนไหวในน้ำเนี่ย มันมีแรงต้านของน้ำนะคะเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อทุกส่วนเนี่ยผ่อนคลายด้วยแล้วก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นด้วยได้ด้วยค่ะ กิจกรรมของวารีบำบัดนะคะนอกเหนือจากที่ตรงเรามาเคลื่อนไหวในน้ำด้วยแอโรบิกแล้วเนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการใช้ความร้อนความเย็นนะคะซึ่งเราก็จะมีความร้อนก็อาจจะเข้าซาวน่านะคะแต่เรามีบ่อน้ำเย็นให้แช่ เป็นการวิธีการแลกเปลี่ยนใช้ความร้อนความเย็นก็จะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดนะคะดีขึ้นภูมิต้านทานของเราเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงขึ้นค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะที่กำลังสนใจนะคะและอยากจะเริ่มปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยแป้งขอแนะนำเลยค่ะที่ศูนย์ธรรมชาติบำบัดบรรวีแห่งนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะให้คุณหันมาดูแลตัวเองแล้วก็คนที่คุณรักในครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะอย่าลืมค่ะคุณผู้ชมคะสุขภาพของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ควรจะใส่ใจเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านนะคะอยากจะกดแชร์เรื่องราวดีๆให้กับเรานะสามารถคลิกเข้าไปได้เลยค่ะที่ www.facebook.com/helpmetv นั่นเองนะคะและก่อนลากันไปค่ะอาจารย์สง่าก็ยังคงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันเช่นเคยวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นอย่าพลาดเด็ดขาดเลยนะคะวันนี้ค่ะแป้งขอตัวลาทุกคนไปก่อนดีกว่านะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าทุกวันพุธเวลา บ่าย 2:30 นนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ ปีที่ผ่านมาท่านลองย้อนถามตัวเองดูสิครับว่าสุขภาพของท่านเป็นอย่างไร เพราะตอนนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงนี้ เลยอยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชม อยากให้ตัวเองนั้นมาสำรวจสุขภาพของตัวเองให้ได้ว่าสุขภาพของเราปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไรสำรวจพฤติกรรมสุขภาพนั่นก็คือเรื่องอาหารการกิน ที่ผ่านมานั้นเคยออกกำลังกายบ่อยแค่ไหนอย่างไร ถ้าสำรวจออกมาเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเป็นพฤติกรรมที่ย่ำแย่ เรามาเริ่มปฏิวัติชีวิตใหม่ของเราในปีใหม่ที่จะมาถึงนี้กันเถอะ ของขวัญปีใหม่นั้นไม่จำเป็นต้องเป็นแก้วแหวนเงินทอง หรือเป็นวัตถุ แต่การทำตัวเองให้มีสุขภาพดีนั้น ผมถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุดที่ท่านจะต้องหาของขวัญให้ตัวเอง ต่อไปนี้เราเริ่มปฏิวัติ 3 อ ปีใหม่จะถึงนี้เราจะดูแลการกินอาหารให้ถูกหลักโภชนาการอย่างไร ลดหวานมันเค็มเติมเต็มด้วยผักผลไม้ และที่สำคัญก็คือออ่างที่2คือใส่ใจออกกำลังกายออ่างสุดท้ายคือออ่างอารมณ์ออ่างอารมณ์นั้นเป็นออ่างที่ท่านรู้ว่าตัวเองเครียด กลุ้มกังวล สลัดมันออกโดยเร็ว จะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้อยากจะขอเชิญชวนท่านผู้ชมนั้น กลับมาใส่ใจชีวิตตัวเอง แล้วหาของขวัญปีใหม่ให้กับตัวเอง โดยปฏิบัติตาม 3 อ คุณผู้ชมครับในช่วงเทศกาลปีใหม่ ขออวยพรให้ทุกคนนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต และพบแต่สิ่งที่เป็นมงคลตลอดไป ช่วง Healthy Tip จะพบกับท่านผู้ชมเช่นนี้เป็นประจำในวันและเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดย Greater Pharma อัมพลฟู้ด ฮาตาริ